แต่ยังพัทลุง
และตกลงจะร้องไม่ร้องเนี่ย
ต้องร้องร้องกันได้ไหมครับ
อ๋อ ข้างล่างร้องได้ข้างบน
ไม่ได้เนื้อ
ไม่ได้เนื้อใช่งั้น ลองดูว่าเพลงนี้ดังนะเนี่ย
มาปัตตานีทั้งที
ครับ
วันนี้ อ๋อ
อ่าฮะ
เราไม่มี น้ำท่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เรามีน้ำใจ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้หน้าเวทีงานระดับจังหวัดอย่าพูดเรื่องยาเสพติดน้ำท่อมไม่ดี
ไม่ไม่ดี
ครับที่นี่รู้ใช่ไหมว่าเขาปราบปรามอยู่
ครับ ครับ
รู้นะ
หายากมากแล้วก็
รู้ได้ไง หายากเหรอ
ที่ที่อำเภอเมืองไม่มียาเสพติดแน่นอน
อ๋อไม่มียาเสพติดรู้ได้ไงไม่มียาเสพติด
ผมมาตั้งแต่เที่ยงขับรถถึงบ่ายสี่ไม่เจอเลย
แล้วจะไปหาทำไมอ่ะ
ก็จะไปดูว่ามีไหมแสดงว่าไม่มียาเสพติด
อ๋อที่นี่ปลอดยาเสพติด
ได้
อ่านะฮะ
ต้องต้องโทรให้เขาเอามาจากกรุงเทพ
เอาอะไรเอาอะไรมา
ลืมสมุดโน้ตเพลงไว้
อ๋อ ตกใจนึกว่าเอายาเสพติด
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว สร้างตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านไม่สนใจ
เฮ้ยไปไหน เขาช่วยร้อง เอาขอเสียงเด็กปัตตานีหน่อย อะไร เดี๋ยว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 แป๊บนึงอะไรนะ
ท่อนแรกร้องไงนะ
อ๋อ เอาท่อน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรนะพี่ถามว่า
ท่อนแรกมันร้องไงนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ก่อนไม่รู้ทำเพื่ออ่านี่นี่อ่าอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ทำเพื่ออ่า
เอาใหม่
อ่า เอาใหม่เอาใหม่นี่คือเอา intro มาใหม่หรือว่า ขึ้นใหม่เลยไหม
ขึ้นใหม่
อ่าขึ้นมา อ่า ไม่รู้ทำเพื่อได้ใครรับแรง
ไม่รู้ ทำเธอได้แค่ยอมแล เต้าแก่แก่ ก็ไม่กล้า รักเธอจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไปไม่รู้ตัวใดได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจัง แค่ภาพของฉันไม่น่ามอง ร่างบางเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ใสสะอาดแต่คือกระดาษ ที่เธอเกี่ยวตัดยา มหาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามยาม วัวชนคนก็วัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำแค่บัวนั้นละไม่ เธอมองมาแต่
ใครหูหนวก
บักซีคงน่าอยู่ ที่หัวเธอรู้ใจอยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวถ้าตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ทราบ ไม่รู้ ใจใจลา บ้าน ก็รู้ว่าเธอต้องเย็นใจก็แค่เด็กบ้านบ้านเธอมาว่าใคร จะบอกกับใครแต่ใจไม่กล้าก็แค่เด็กบ้าน
คนโสดส่งเสียงหน่อย เสียงดีเลย
ช่วยกันร้องดังนะครับ ตื่นเช้า
โอ้ร้องทั้งเพลง ระวังตกเวที แล้วไม่คิดจะร้องเอง
แค่เด็กบ้านบ้าน กล้าตัวไม่สนใจเราเด็กบ้านนา กล้าไว้ ไม่ชอบใจมันสุดใจไม่รักก็แค่เด็กบ้านนาที่มันเที่ยวชู พอรู้ตัวก็ตามเธอเธอเม็ดแต่ก็แค่เด็กบ้านอยากเธอมาว่าไป จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็แค่เด็กบ้านนา โอ้โห
เยี่ยมยอด
มหาลัยวัว
โอ้โหวัยรุ่นเว้ยเฮ้ย ร้องเพลงวัยรุ่นก็ได้
เพลงนี้
ครับผม
มอบให้
ให้ใคร
คนฟัง ด้วยหัวใจ ใครที่ เลี้ยงวัว
ครับ
แต่ก่อนผมก็เลี้ยงวัว
อ๋อเคยเลี้ยงวัว วัวตัวผู้ตัวเมีย
ไอ้น้ำตกวัวเลี้ยงวัวเลี้ยงเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอธิบายเลี้ยงวัว
ครับ
วัวตัวผู้หรือวัวตัวเมีย
น้ำตกน้ำตกวัวเลี้ยงน้ำตกวัว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำตกคือเลี้ยงวัวไงเลี้ยงวัวเป็นสัตว์ไงวัวเป็นสัตว์ใช่ไหมเออนี่เข้าใจป่ะเข้าใจนะเออเลี้ยงวัวเป็นสัตว์วัวตัวผู้หรือวัวตัวเมีย
ครับ ไม่รู้แต่ว่าเขาหั่นมาเป็นเนื้อเนื้อแล้วก็เลี้ยงเพื่อน
อ๋อ อ๋อเลี้ยงวัวคือหมายหมายถึงว่า น้ำตกเนื้อวัวเลี้ยงเพื่อน ไอ้เราก็คิดอยู่นาน
อยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งกับชาวปัตตานีว่า
ว่า บอกว่า
บอกให้รู้ไว้ ว่าวันนี้ที่มา ด้วยหัวใจ
เดี๋ยว บอกบอกคนปัตตานีไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยทุกคนเริ่มจะรู้แล้วรักเดียวใช่ไหม
ครับ รักเดียวด้วยแล้วก็
อ่า
ผมจะอยู่ปัตตานีเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ยถ้าดาวขำมินอยู่ปัตตานีเลยใครอยากให้อยู่ส่งเสียงหน่อย เดี๋ยวถามจริง แล้วอยู่ปัตตานีแล้วไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวพรุ่งนี้กลับแล้วนะครับ
ไอเราก็นึกว่าอยู่ทุกวันอาจัดมาจัดมาจัดมา